มาคุยกันต่อนะครับกับผู้จัดการกองทุนกันบ้างครับ คุณณัฏฐะมหัทธนาจากบลจ.กรุงไทยอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับพี่ณัฏฐะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาอัปเดตกันหน่อยฮะครับ
สวัสดีครับคุณฟัง
call ของ พี่ณัฏฐะนะครับ ดูเหมือนปีนี้ยังคงยึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นนะครับ ในสินทรัพย์อย่างหุ้นจีน หุ้นไทย แล้วก็ กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานด้วยนะครับ วันนี้อยากให้พี่ณัฏฐะมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงยังมอง สาม สินทรัพย์ สาม asset นี้เนี่ยยังยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนในปีนี้อยู่ครับ
ครับก็เป็น position สามอันที่ เอ่อผมเริ่มมาตั้งแต่ไตรมาสที่สี่นะครับ ความจริงในไตรมาสสี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่
ครับ
laggard นะเรียกว่า underperform มากๆในสามสินทรัพย์นี้ แต่ว่าเอ่อผมคิดว่ามองล่วงหน้ามาถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมีโอกาสนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อตลาดที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเอ่อมันเป็นลักษณะของ melt เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า melt up นะถลายขึ้นนะถลายขึ้นไปด้วยสภาพคล่อง เราสังเกตว่าอาการของตลาดการเงินโลกแบบตอนนี้ราคาสินทรัพย์ต่างๆมันขึ้นไป ด้วยสภาพคล่องตั้งแต่เฟดเนี่ยเขาเริ่มกลับมาซื้อสินทรัพย์ก็คือกลับมาซื้อพันธบัตร
ครับ
นะก็ด้วยสเกลที่ไม่ไม่น้อยทีเดียวนะ แล้วก็นักลงทุนเปิดปีใหม่มาเนี่ย เหมือนจะพยายามไล่ position เดิมๆนะที่เป็น winners เมื่อปีที่แล้ว ผมคิดว่ามันเป็นอาการของ FOMO นะครับ Fear of Missing Out คนอาจจะคิดว่าเออรู้งี้ถ้ารู้ว่ามันแรงอย่างนี้ปีที่แล้วเนี่ยไปซื้อหุ้นเกาหลีตั้งแต่ต้นปีก็ดีนะหรือว่าจะไปซื้อทองคำดีไหมนะหรือว่า อะไรที่มันขึ้นเยอะๆนะขึ้นแรงๆอย่างหุ้น เอ ไอ เนี่ยดูเหมือนมันไปไม่หยุดเลย
ครับ
นะเวลาที่สภาพคล่องมันมาเนี่ยคนดูเหมือนจะว่าเขายังหาธีมใหม่ไม่ได้นะในช่วงปลายปีเนี่ยดูเหมือน พยายามหาธีมใหม่มันยังไม่มันยังไม่มันยังไม่มานะแล้วก็พยายามซื้ออะไรแบบเดิมๆในสภาพคล่องส่วนเกินแต่พอมีเรื่องของเวเนซุเอลา เรื่องนี้เข้ามา ดูเหมือนเอ่อเรื่องเป็นเป็นประเด็นภูมิรัฐศาสตร์นะเรื่อง geopolitics หลายๆกรณีเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเป็น noise หรือสัญญาณรบกวนแต่เรื่องนี้ผมตีความว่าไม่ใช่นะ
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่จริงจังแล้วก็ เป็นการเดินหมาก นะหมากภูมิรัฐศาสตร์แบบระยะยาวมีผลระยะยาว เดินหมากโดยทรัมป์นะอย่างแรกเนี่ยที่คนเห็นอันนี้ผมจะสรุปประเด็นเอ่อเท่าที่เอ่อพูดกันอยู่แล้วนะเอ่อไม่ใช่ประเด็นใหม่อะไรแต่ว่าพูดอยู่แล้วในตลาดเนี่ยก็คือเขามองว่า มันเป็นเรื่องของระเบียบโลกใหม่ซึ่งมันดูไม่มีระเบียบอะ
ครับ
นะใครมีอำนาจมีอิทธิพลตรงไหน ก็จัดการเลย นะเอ่อเอ่อรัสเซียก็จัดยูเครนใช่ไหม สหรัฐก็มาจัดที่แคริบเบียน นะก็คือก็คือเอ่อเริ่มจากเวเนซุเอลาแล้วก็อาจจะขยายไปที่อื่นด้วยรวมถึงขึ้นเหนือไปกรีนแลนด์ตอนนี้ก็เป็นประเด็นใช่ไหมครับ ใครมีอำนาจตรงไหนเนี่ยอยู่ใน sphere of influence ของตัวเองเนี่ยนะ ก็สามารถทำอะไรก็ได้ด้วยกำลังอาวุธด้วยกำลังเงินนะ เอ่อจีนคนก็บอกว่าจีนเนี่ยถ้างั้นจีนก็ทำอย่างนี้กับ กับไต้หวันก็ได้นี่
ครับ
ใช่ไหม เออตอนช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยมีการหวาดกลัวหวาดวิตกกันแบบนี้เลยนะเพียงแต่ว่าพอก่อนจะเปิดวันจันทร์เนี่ยคนก็เริ่มตระหนักว่าเอ๊ะถ้าจีนโดนเตะตัดขา ไปอเมริกาไปยึดเวเนซุเอลาเนี่ยแหล่งพลังงานสำคัญของจีนเนี่ยที่ซึ่ง supply น้ำมัน heavy crude ให้กับจีนมาตลอดเนี่ยนะมันสะดุดไปเนี่ยจีนคงไม่พร้อมมั้ง ที่จะบุกไต้หวันนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นตลาดเปิดมา ในสัปดาห์นี้ก็เป็นลักษณะของ risk on
ครับ
นะอย่างน้อยก็สองวันแรก สองสามวันแรกวันนี้เริ่มเริ่มเห็นอาการบางอย่างนะ อย่างน้อยก็สองวันแรกเนี่ยแรงมากนะแล้วก็เอ่อแต่ว่าถ้ามองดูดีๆเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ทรัมป์ก็ดูเหมือนกับว่าจะเดินรุกไปเรื่อยๆนะเราเราลองสังเกตดูฝั่งของจีนนะฝั่งจีนก็จะมีจีนรัสเซีย อิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือ นะก็ยังดูเงียบๆนะดูเงียบๆเนี่ยความจริงมันเป็นถ้าดูเหมือนหมากรุกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตาเนี้ย เป็นตาที่ทางทางฝั่งนั้นน่ะทางฝั่งจีนรัสเซียเนี่ยจะต้องเดินละ
ครับ
แต่เขายังดูเงียบๆมันเหมือนกับ ก็คือถ้าเดินเนี่ยก็ออกมาเซอร์ไพรส์เลยแล้วควรจะเดินด้วยก็ควรจะมีการขยับ ในจากฝั่งของจีนรัสเซีย อิหร่านเกาหลีเหนือนะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังดูเงียบความเงียบเนี่ย นะในช่วงสองวันแรกเนี่ยตลาดมองว่ามันเป็นเหมือนอะไรที่มันก็แบบเงียบๆก็ซื้อกันต่อก็ก็ขึ้นกันต่อใช่ไหมแต่ผมกลับมองว่าเอ๊ะความเงียบเนี่ยมันดูเราต้องเตรียมพร้อมนะ
ครับ อืม
ผมคิดว่าถ้าเขาไม่เดินนะ ทรัมป์ก็รุกต่อ นะถ้าเกิดว่าทรัมป์จะจะรุกต่อเนี่ยแล้ว
ครับ
ดูเหมือนกับว่ามันจะทำให้จีนเนี่ยเสียเปรียบไปเรื่อยๆผมคิดว่า ถ้าถ้าเขามองว่าเป็นอย่างนั้นน่ะนะแล้วเกิดสมมุติว่า มีความมั่นใจพอสมควรว่าว่าพร้อมนะ ก็บุกไต้หวันไปเลย
อืม
ถูกไหมก็คือบุกไปเลยแต่ผมผมมองความเป็นไปได้แล้วเนี่ยก็ คงจะไม่ได้คงจะไม่ได้พร้อมแล้วก็ไม่บุ่มบามขนาดนั้นเพราะว่าจีนจะทำอะไรเขาเตรียมการระยะยาว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่บุ่มบามขนาดนั้นแต่มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดจะไม่บุกเนี่ย นะก็จะต้องหยุดนะสิ่งนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นอาจจะ มันจะเป็นการจัดการความสัมพันธ์เจรจากัน กันเพิ่มอีกไหม นะจัดการความสัมพันธ์ให้มัน ให้มันให้มันแบบเอ่อควบคุมได้มากกว่านี้
ครับ
นะถ้าไม่ถ้าไม่บุกไปเลยนะแต่ว่าไอ้ ไอ้ไอ้นิ่งๆอย่างเนี้ยเราคงต้องเตรียมพร้อมให้ดีว่าเอ๊ะทางฝั่งของจีนอย่างจีนรัสเซียอิหร่านเนี่ยกำลังทำอะไรอย่างในอิหร่านก็มีความวุ่นวายมากนะเพราะว่า
อืม
มีการประท้วงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากมายนะแล้วก็ทางนั้นก็บอกว่ามีการแทรกแซงจากต่างชาตินะดูเหมือน
ครับ
spy game ถูกเอามาใช้การที่จับมาดูโรมาได้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าก็มีข่าวเหมือนกันว่ารองประธานาธิบดีที่ได้ กุมอำนาจณตอนนี้เนี่ยไปขายมาดูโรให้กับ ซี ไอ เอ
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่ากรณีในอิหร่านก็คงเป็นไปได้ว่ามีการแทรกแซงนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์มันเข้ามาเยอะมากในขณะที่นักลงทุนกำลังเรียกว่าหลงระเริงอ่ะ นะเรียกว่าวิ่งไล่การลงทุนที่มาได้ดีในปีที่แล้วไม่อยากจะตกรถกัน
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตราย
ครับฟังดูเหมือนมี Noise มี risk เยอะเลยนะครับในจุดเริ่มต้นของปี สองพันยี่สิบหก ครับมาดูที่ Position ของเราบ้างครับแล้วทำไมครับ หุ้นจีนหุ้นไทยแล้วก็อุตสาหกรรมพลังงานถึงมาเป็น Top Pick หรือว่า เป็น Position นะครับที่พี่ณัฐะอยากจะแนะนำให้กับนักลงทุนในจุดเริ่มต้นปีเดี๋ยวไอ้สาม
ครับ
สาม asset นี้เนี่ยฮะอันไหนเป็นเป็นเบอร์หนึ่งครับให้น้ำหนักตัวไหนมากที่สุดครับ
ครับครับ ครับความจริงแล้วก็ เอ่อถ้าพูดไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คงมีคำถามบ้างนะว่าเอ๊ะทำไมผมไม่ถือ cash ไปเลย
ครับ
<laughs> ทำไมไม่ถือ
ครับ
cash ไปเลยล่ะถ้างั้นน่ะถ้ากลัวมากนักอ่ะ มันก็มันก็คือมันมีสภาพคล่องอยู่แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นการคาดคาดการณ์โดยที่ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุเมื่อไหร่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดเหตุบางอย่างเข้ามา disrupt ตลาดใช่ไหมแต่ถ้าเราเผชิญสถานการณ์อย่างเนี้ยผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ผมจะทำผมก็คือผมจะ buy low
อืม
นะคือซื้ออะไรที่มันไม่ได้ขึ้นสูงนัก
ครับ
นะถ้าเวลาที่ตลาดมันปรับตัวลงมารุนแรงเนี่ยมันก็คงโดนเนี่ย
อืม
นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าซื้อของถูกอย่างเดียวมันจะไม่โดนนะของถูกบางอย่างก็อาจจะโดนหนักด้วยซ้ำนะถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานอะไรที่แข็งแรงรองรับเพราะฉะนั้นไอ้ของถูกหรืออะไรที่จะ buy low คือซื้อต่ำ ที่ผมคิดว่าควรจะยืนพื้นเลยแล้วก็อืมถ้ามันไม่มีเหตุอะไรที่รุนแรง นะเราก็สามารถถือมันไปได้แล้วก็ไม่ได้พลาดโอกาสด้วยก็คือหุ้นจีน
ครับ
นะเพราะจีนเนี่ยผมมองว่ามันมันได้ประโยชน์สองสถานนะ ก็คือมันสามารถที่จะเป็นตัวที่เราถือไว้แล้วก็ได้ประโยชน์จากธีมหลักซึ่งมันขับเคลื่อน เอ่อการลงทุนที่ดีมากๆในปีที่แล้วก็คือหนึ่งก็คือ เอ ไอ
ครับ
นะ เอ ไอ ธีมนะจีนเนี่ยสามารถใช้เป็นตัวที่เราถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์จาก เอ ไอ เต็มที่ได้ก็เพราะเพราะว่าจีนเป็นผู้นำ เอ ไอ คู่กันกับสหรัฐคงไม่ต้องอธิบายมาก นะแล้วผมคิดว่าจีนเนี่ยไปในทางแนวทางที่พยายามที่จะผลักดันการใช้งานการ apply เอ ไอ เรียกว่าผมเรียกมันว่า เอ ไอ enabled country เลย คือเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์จาก เอ ไอ นะครับเคลื่อนด้วยด้วย เอ ไอ อย่างเต็มที่ประเทศหนึ่งแล้วก็เป็นผู้นำมีความได้เปรียบนะคือมีเทคโนโลยีของตัวเองมีความได้เปรียบเพราะฉะนั้นการถือหุ้นจีนเนี่ยก็คือการเล่นธีม
ครับ
เอ ไอ อย่างหนึ่ง นะประเด็นที่สองก็คือเอ่อดอลลาร์ debasement นะ dollar debasement คือธีมที่ผลักดันราคาทองคำแล้วก็โลหะต่างๆนะเป็นตัวนำ ในในปีที่ผ่านมารวมถึงหุ้นหุ้นใน emerging markets เนี่ยอย่างที่เด่นอย่างเกาหลีอะไรแบบเนี้ย นอกจากเรื่องของ เอ ไอ chip แล้วก็มีเรื่องของ dollar debasement เนี่ยแหละที่ทำให้กระแสเงินลงทุนเนี่ยสนใจ emerging markets มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจีนเนี่ย ก็เป็นอยู่ใน emerging markets นะการปรับตัวขึ้นอาจจะไม่ร้อนแรงเท่ากับบางประเทศใน emerging markets นะอย่างเกาหลีหรือว่าละติน นะเพียงแต่ว่าจีนเนี่ยได้ประโยชน์อย่างมากเวลาที่ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าหรือว่าไม่แข็งค่า นะดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าธนาคารกลางจีนรัฐบาลจีนก็สามารถมีช่องว่างมีความยืดหยุ่นในการดำเนินนโยบายนโยบายสูง สามารถที่จะผ่อนคลายการเงินได้เมื่อจำเป็น โดยไม่ที่ไม่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องหยวนอ่อนค่าแล้วเงินจะไหลออก นะเพราะฉะนั้นการ ถือหุ้นจีนนะก็เป็นการรับประโยชน์จากธีม dollar debasement เช่นกัน
ครับ
นะแต่ว่าทั้งสองทั้งสองประเด็นนี้มีผลต่อหุ้นจีนเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่ากับ ทองมันไม่รุนแรงเท่ากับไปหุ้น tech อเมริกาเลยอะไรแบบนี้ นะเพียงว่ามันก็พอได้รับประโยชน์ แล้วมันเป็นการ buy low คือ หุ้นจีนเนี่ยโดยเฉพาะในไตรมาสที่สี่เนี่ยเป็นตัวที่
อืม
laggard
ครับ
นะเป็นตัวที่ มีข้อมูลเปิดออกมาด้วยซ้ำว่าช่วงปลายปีก็โดนขายนะโดนพวก hedge fund โดนพวกนักลงทุนเนี่ยขาย นะแล้วก็ พอเปิดปีมาสังเกตว่า เซี่ยงไฮ้ Composite เนี่ยก็ break out
ครับ
นะ break out หลังจากที่ sideway down มาแล้วก็ก็ break out ขึ้นมาก็สวน สวนกับ position ของนักลงทุนที่เทขายกันตอนสิ้นปีนะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างมาได้ดีโดยเฉพาะทาง A shares นะทางทางเสงเนี่ย บวกแรงมาเมื่อวันศุกร์นะแล้วก็มีการพักตัวในช่วงวันนี้นะท่านอีก
ครับ
คิดว่าหุ้นจีนก็ในเป็นอะไรที่สามารถ catch up ปัจจัยที่ขับเคลื่อนการลงทุน ในปีที่ผ่านมาได้
อืม
นะแล้วก็เป็นตัวที่ยังไม่ได้สูงจนเกินไปในขณะที่หลายๆหลายๆตลาดเนี่ย all time high จนมีความกังวลเรื่องฟองสบู่ไปแล้วแต่ว่าในจีนไม่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็สบายใจที่จะถือไว้นะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือหุ้นไทย
อืมหุ้นไทยหุ้นไทยนี่มาได้ยังไงฮะเพราะว่า
หุ้นไทยเนี่ย
หลายคนก็ยังกังวลว่าหุ้นไทยยังไม่เห็น growth นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นโมเมนตัมเลยนะครับทำไมถึงคิดว่าหุ้นไทยเป็นเวลาที่เหมาะในการซื้อลงทุนช่วงนี้ครับ
กับวันนี้ เออวันนี้เป็นวันที่ดีที่คุยกันเลยนะเพราะว่ามีการประมาณการมาว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีถูกไหม นะก็ถือว่าเป็นวันดีนะสำหรับผมซึ่งเป็นนักลงทุนสายเรียกว่าไม่ไม่อยากเรียกว่า contrarian เลยเรียกว่าขวางโลกไปเลยแล้วกัน
ครับ
นะก็คือเรียกว่าจะหาอะไรที่มันดูแย่ดูไร้ศักยภาพเท่ากับหุ้นไทยเนี่ยจะมีที่ไหนอีก ในช่วงนี้ในตลาดที่เรารู้จักกันนะผมหาไม่เจอ นะแล้วหาตลาดอะไรที่มันดูไร้ความหวัง ดูแล้วแบบอนาคตมันอยู่ตรงไหนนะไม่มีใครเอาแล้วมีแต่คนร้องยี้ส่ายหัวผมยังหาไม่เจอว่ามันเป็นอะไร นะทราบไหมครับว่าตลาดหุ้นเวเนซุเอลายังพุ่งแรงมากเลยหลังจากที่มาดูโรโดนถอดใช่ไหม
อืม อาผมจำได้มีข่าว
แล้วหุ้นไทยเนี่ยดูเหมือนก็
เมื่อวานนี้คือโอ้โฮมีข่าวขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์วันเดียวเลยนะครับ
ได้อะไรแบบนี้เนอะ
ครับ
เออเพียงแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยดูแล้วมันห่อเหี่ยวเหลือเกินนะดูแล้วออกมาตรการอะไรออกมา
ครับ
เออมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่ไม่กระเตื้องนะแต่ว่าเออเออไทยเนี่ย นะคือมีดีอยู่บางอย่างนะก็คือมันไม่ได้เป็นเป้าหมายของ ไอ้เรื่องความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์หรืออะไรมากมายนะมันมีปัญหาเฉพาะตัวของมันนะเราก็คงจะรู้อยู่แล้วนะปัญหาที่มีอยู่สักสามข้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นตัวถ่วงของเอ่อชาติอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ในราคาหมดแล้วอ่ะคุณว่าไหม แล้วมันก็หุ้นไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ลงมา underperform มาอย่างน้อยๆก็สามปีเห็นเห็นนะ
ครับ
นะมันสภาพมันเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนก่อนที่จีนจะขึ้นนะ นะคือคือมันไม่ได้ว่าลงไปแล้วมันจะต้องขึ้นนะนะแต่ว่าไทยมันมี story ที่มันมีบางอย่างคล้ายกันก็คือเป็นประเทศที่เงินเฟ้อติดลบ
อืม
เงินเฟ้อติดลบมานานหลายเดือนเนี่ยจนกระทั่งเออมันมีการคาดการณ์หรือว่ามีแผนอยู่บ้างนะทางทางผู้กำหนดนโยบายอะว่าอาจจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนองค์ประกอบของตะกร้าเงินเฟ้อกันเลยทีเดียวนะที่จะทำให้เงินเฟ้อมันบวกขึ้นมาได้เรียกว่าเงินเฟ้อมันมันต่ำมาก นะแต่ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันมีเริ่มมีสัญญาณบางอย่าง ว่าเงินเฟ้อในโลกเนี่ยมันอาจจะ pick up นะมันอาจจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่
อืม
ในโลกนี้เนี่ยเงินเฟ้อในโลกนำโดยอเมริกาเนี่ยนะ
ครับ
นะมันเป็นเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงแต่ปีนี้เหมือนจะเร่งตัวขึ้นมันจะไม่เร่งได้ยังไงดูสินค้าโภคภัณฑ์ดีครับ
อืม
นะขาดแค่น้ำมันตัวเดียวนะนอกนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกว่าขึ้นกันแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
นะสินค้าโภคภัณฑ์หลายตัวมากเลยเพราะพวกโลหะนะแล้วก็มันก็มีอิทธิพลมีความสำคัญมากอย่างเช่น รถ อี วี ที่คุณเห็นราคาลงเนี่ย นะปีนี้คุณคิดว่าต้นทุนมัน สูงขึ้นมาบ้างไหมผมคิดว่าไม่น้อยนะจากราคาโลหะหลายชนิดที่มันปรับตัวพุ่งขึ้นมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ นะแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาที่ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่มากดู ตลาดแรงงานเนี่ยจะดูซบเซา นะแต่ตัวเศรษฐกิจอเมริกาเองมันมีการลงทุนนะแต่ว่าการบริโภคก็ยังไม่ได้แผ่วอะไร
ครับ
นะแล้วก็มีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากกว่าปกติทำให้หุ้นขึ้นอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นมันเริ่มเอ่อเริ่มมีความคาดหมายกันว่าปีนี้ในเงินเฟ้อโลกนำโดยอเมริกาเนี่ยมันอาจจะฟื้นตัวขึ้นมาประเทศอย่างไทยหรือแม้แต่จีนเนี่ยซึ่งมีเงินเฟ้อที่ติดลบนะผมคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ในภาวะแบบนี้มันไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าไทยจะเงินเฟ้อเอ่อมากเกินไปจนสร้างปัญหามันมาจากต่ำติดลบถ้าเงินเฟ้อมันสูงขึ้นมาหน่อยมันก็น่าจะดีนะผมคิดว่าราคาน้ำมันเป็นตัวสำคัญนะน้ำมันเป็นตัวสำคัญถ้าเกิดว่ามันพลิกขึ้นมาได้ผมเชื่อว่าน้ำมัน cycle ของน้ำมันขาลงมันน่าจะจบไปแล้วล่ะ
อืม
แล้วน้ำมันก็ลงไป bottom เดิมประมาณสักห้าสิบห้าอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่ไม่ไม่น่าจะลงต่อและ story ของน้ำมันนะตอนนี้เดี๋ยวคุยต่อนิดนึงก็ได้
ครับ
นะว่าทำไมผมคิดว่ามันจะขึ้นละก็น่าจะเป็นผลดีต่อไทยนะเราเห็นเงินเฟ้อติดลบรายปีครั้งแรกในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ
ครับ
ที่ออกมาแล้วมันน่าจะเป็นจุดที่ตั้งต้นว่าจากตรงนี้ความจริงถ้าดูดีๆอ่ะเงินเฟ้อมันติดลบน้อยลงมาสักเดือนสองเดือนละ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ ไทยกับจีนสามารถเล่นในธีม reflation ได้คือเงินเฟ้อกลับมาจากภาวะติดลบนะเราอาจจะพอลุ้นได้นะถ้าเกิดว่ามีปัจจัยแบบอย่างประมาณอย่างนี้ แต่พอลุ้นได้มีมาตรการช่วยนะแล้วอีกเดือนหนึ่งก็จะเลือกตั้งนะผมคิดว่าหุ้นไทยอย่างน้อยนะ
ครับ
ถ้าคุณไม่สนใจลงทุนระยะยาวอย่างน้อยตอนนี้ควรเก็งกำไรบ้าง
อืม
นะแล้วก็หุ้นเล็กเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดไปดู S S Set ถูกไหม S Set ตัวที่ห้าสิบเอ็ดถึงถึงร้อยเนี่ยก็ดูเริ่มที่จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างหลังจากที่มันแย่ไปนานเป็นเดือนเพราะว่าผมมีการลงทุนบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับอันนี้อยู่ถูกไหมผมผมติดตามอยู่อยู่ดีมันแย่มาเป็นไตรมาสเลยนะแต่ว่าเนี้ยเนี่ยเปิดปีใหม่มาเริ่มที่จะดี
ครับ ครับ
นะแล้วก็ตัวของเซ็ตห้าสิบก็อาจจะมี noise บ้างแต่ว่าหุ้นบางตัวนะแต่ว่าดูไส้ในแล้วดูแล้วไอ้เปิดปีใหม่มาค่อนข้างจะ stable นะ
ครับ
นะก็ลองลุ้นดูอีกสักปีหนึ่งสำหรับสามปีที่แย่
อืม ครับ อืม
ไอ้เป็นปีที่สี่หรือเปล่าคล้ายๆกับจีนนะด้วย story ของเงินเฟ้อฟื้นตัวสำหรับหุ้นไทย
ครับ ครับ
นะแล้วก็อีกอย่างสุดท้าย คือน้ำมันทำไมคิดว่าผมคิดว่าน้ำมันจะขึ้นทั้งที่ forecaster ต่างๆในโลกเนี่ยก็คิดว่าน้ำมันมันจะลงใช่ไหมเขาทำ forecast ลงไปเรื่อยตอนนี้คิดว่าจะลงไปถึงห้าสิบ นะเอ่อตรงนี้มีเรื่องเวเนซุเอลาเข้ามานะตอนช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยคนคิดว่าน้ำมันน่าจะลงเพราะว่าถ้าทรัมป์เข้าไปคุมเวเนซุเอลานะกำลังผลิตที่ต่ำอยู่ประมาณล้านบาร์เรลนะตอนนี้หรือต่ำกว่านะแต่ก่อนเนี่ยมันเคยอยู่ถึงสามล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะกำลังผลิตเขาจะ boost ขึ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยแต่ว่ากันว่ามันต้องใช้เวลานานอาจจะห้าปีขึ้นไปหรือนานกว่านั้นแล้วต้องใช้เงินลงทุนหลายหมื่นล้านดอลลาร์ นะในภาวะที่น้ำมันแบบราคาต่ำๆอย่างเนี้ยคุณจะคุณจะดึงเงินดึงเงินดึงบริษัทใหญ่ๆเข้ามาลงทุนได้อย่างไร นะเยอะๆได้ยังไงในในเมื่อไอ้ feasibility หรือว่า ไอ อาร์ อาร์ นะความคุ้มทุนของการเข้าไปลงทุนเนี่ยมันน้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนเนี่ยทรัมป์คงจะต้องให้
อืม
benefit ให้ subsidy นะอุดหนุนบริษัทต่างๆ บริษัท oil and gas ในอเมริกาเอ่อให้ให้อย่างเต็มที่เพื่อจะให้เขาเข้าไปลงทุน แล้วก็เปรียบเทียบกับการลงทุนที่อื่น กับการลงทุนในเวเนซุเอลาว่ามันจะน่าสนใจยังไง ก็ต้องอัดต้องต้องเอาใจโอ้เต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้คิดไว้ว่ามันน่าจะจบ cycle ขาลงละ
ครับ
นะฮะอย่างน้อยอ่ะแต่ว่าการปรับตัวขึ้นไปเยอะๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าถ้าเกิดคุณพูดถึงบริษัท
อืม
oil and gas นะบริษัทในกลุ่มน้ำมันและก๊าซธรรมชาติโดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ย story มันอาจจะคล้ายๆไหมไม่เหมือนนะคล้ายๆกับกลุ่มเหมืองแร่ซึ่งเคยขึ้นมานะก่อนหน้านี้ซึ่งขึ้นมาด้วย
อืม ครับ
mineral deal นะดีลแร่หายากที่เขาไปทำกับยูเครนอะไรแบบนี้แล้วทำกับที่อื่นด้วย นะไอ้ moment แบบเนี้ย moment ของการพยายามดันบริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเข้าไปในเวเนซุเอลาเนี่ยให้เกิดการลงทุนรอบใหญ่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับแบบนั้นมีความคล้ายกันบางแง่มุม
อืม
นะก็ หุ้นกลุ่ม Energy Oil and Gas นะครับในอเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่โดนทอดทิ้งมานาน
ครับ
นะเป็นกลุ่มที่ใช้เทรดสวนทางอ่ะนะเวลาที่จะขายขายหุ้น tech ทีนึงก็ซื้อ Energy ทีนึงแต่หุ้น tech มันวิ่งยาวก็ขาย Energy กันยาวๆ
ครับ
ราคาก็ถูกนะ cash flow ก็ดี แล้วก็ได้แรงหนุนอย่างเต็มที่นะจากรัฐบาลของทรัมป์นะในแง่ของ demand ทรัมป์ก็พยายามที่จะสร้าง demand ของพลังงานฟอสซิลอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
ก็ไปตัด subsidy ตัดการอุดหนุนต่างๆ ในเรื่องของพลังงานสะอาดเยอะแยะเลย
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของ subsidy subsidize เอ่อ อี วี ก็หมดไปใช่ไหมปีนี้เดี๋ยวเราก็จะเห็นของจริงว่าคนจะซื้อรถเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าราคาโลหะมันขึ้นขนาดนี้ ราคา อี วี จะเป็นอย่างไรมันไหนเป็น wild card ที่ที่เป็นปัจจัยที่เข้ามาแล้ว เหนี่ยวนำให้ คนหลายๆคนเนี่ยกลับไปซื้อไฮบริดหรือว่ากลับไปซื้อแก๊สโซลีนได้
ครับ
นะถูกไหมก็
ครับ
มุมมอง demand อาจจะดีขึ้นมุมมองของ supply เนี่ย เอ่อมันไม่ได้เข้ามาง่ายๆจากเวเนซุเอลามันอาจจะเป็นการโยกย้ายการลงทุนจากที่อื่นมาที่นี่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขาให้ benefit มากพอแล้วก็ที่สุดแล้วอ่ะบริษัท oil and gas ในอเมริกาเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่องอยู่ดีไม่ว่าราคาน้ำมันมันจะขึ้นไปเยอะหรือเปล่าว่าอยู่ตรงที่อยู่อยู่กับที่อยู่ตรงนี้นะก็
อืม ครับ
อ่าเราก็มีกองทุนอย่างแบบ เค จี Energy อย่างเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์นะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ณัฐามากเลยนะครับที่เข้ามาเสนอวิวนะครับที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นวิวที่บอกว่ามองหาโอกาสนะครับในภาวะตลาดที่ FOMO แบบนี้นะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ